สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาดูวิธีการขันฝาสูบ ขันยังไงไม่ให้น้ำดันนะครับ วิธีการขันฝาสูบมันก็มีหลายวิธีนะครับ แต่วันนี้ผมจะใช้วิธีนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ต้องใช้ประเจปอนนะครับ เจปอน ทอร์กแรงบิดนะครับ ใช้ตัวนี้ขันนะครับ โดยจะแบ่ง แรงในการขันเป็นสามช่วงนะครับ ถือว่า น็อตตัวนี้น็อตฝาสูบ ที่เราจะขันเนี่ยใช้แรงหนึ่งร้อยยี่สิบเอ่อ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ใช้แรงอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรนี่นะครับ แล้วก็แบ่งเป็น หารด้วยสามนะครับ หารด้วยสามก็จะได้ครั้งแรกก็จะ อัดไปที่ สี่สิบก่อนนะครับสี่สิบ ครั้งที่สอง นะครับรอบสองนะครับ รอบสองก็ แปดสิบนะครับ นิวตันเมตรนะครับ รอบที่สาม ก็เป็นรอบสุดท้ายนะครับ ใช้แรงสูงสุดนะครับที่ ถือว่าตัวนี้เราขันที่หนึ่งร้อยยี่สิบก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ อัดสามครั้งนะครับสามรอบนะครับ โดยวิธีการ ขันนั้น เราจะ ขันในลักษณะเป็น ด้านนอกจากด้านในนะครับจากด้านในจุดจุดกึ่งกลางของเครื่องนะครับจุดตัวนี้นะครับ วนออก เป็นก้นหอยนะครับ วนออกมาจากก้นหอยวนออกมาเรื่อยๆนะครับ จนถึง นอกสุดนะครับจากข้างในไล่ออกไปนะครับ ไล่ออกมาไล่ออกมาพร้อมๆกันนะครับ หันตัวในก่อนนะครับเพื่อ ฝาสูบเราจะไม่โก่งนะครับ วันนี้ ตัว ตัวแรกที่ผมจะขันนะครับคือตัวนี้ครับ ตัวที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวที่สองย้ายมา ครับ ตัวที่สอง ตัวที่สามนะครับ มาฝั่งนี้นะครับสาม แล้วก็ ตัวที่สี่นะครับ แล้วก็ ตัวที่ห้าครับ ตัวที่หกครับ ตัวที่หก ตัวที่เจ็ดนะครับ นี่คือตัวที่เจ็ด ตัวที่แปด นี้นะครับ ตัวที่เก้า ตัวนี้ ตัวที่สิบ ตัวนี้นะครับ ตัวที่สิบเอ็ด ย้ายมาฝั่งนี้นะครับ ตัวที่สิบสอง เห็นไหมครับมันจะวน ออกนอกไปเรื่อยๆนะครับสลับข้างกัน ที่สิบสาม ออก ออกมาด้านนอกมาเรื่อยๆนะครับ สิบสี่ ครับ จากข้างในออกไป เหมือนก้นหอยนะครับ สิบ สิบห้า สิบห้านะครับ ต่อไปไปฝั่งโน้นข้างหลังเครื่องนะครับสิบหก นะครับจะสลับกัน ออกมาด้านนอกเรื่อยๆนะครับ สิบเจ็ด เห็นไหมครับ สิบแปดสุดท้าย ท้ายเครื่องครับ นี่ครับจะจะจะขันลักษณะนี้ครับ เพื่อไม่ให้ฝาสูบโก่งนะครับไม่ให้น้ำ ดันได้นะครับ ทีนี้ผมใช้รู้สึก work ที่สุดนะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะ ผมจะขันรอบที่สองแล้วนะครับตอนนี้ขันไปรอบนึงแล้วที่สี่สิบนะครับตอนนี้จะขันที่แปดสิบนะครับ แปดสิบนิวตันเมตร ตั้งไว้ที่แปดสิบนะครับ ตัวแรกนะครับตัวกึ่งกลางก่อนนะครับ การให้มีเสียงดัง ก็ นี่คือได้แรงแล้วครับ ตัวที่สอง นะครับ เสียงดังก็หยุด ตัวที่สามนะครับ ที่สี่ ที่ห้า ที่หก ที่เจ็ด ที่แปด ครับ ออกจากข้างในออกมาเรื่อยนะครับ เอาแล้ว ข้างในออกวนออกข้างนอกนะครับเหมือนก้นหอยนะครับ สี่ตัวแล้วครับสิบสี่แล้ว ห้า หก เจ็ด แปดนะครับ ครบแล้วนะครับ นี่คือ ขันสองรอบแล้วนะครับ เหลืออีกรอบสุดท้ายนะครับ แบ่งเป็นสามช่วงเหมือนผมที่ผมพูดนะครับ ฝาสูบเราก็ ปลอดภัยครับไม่โกงครับวิธีนี้แก้น้ำดันได้ดีครับ ทีนี้ใช้แก้น้ำดันได้ดีมากนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิป ถ้าขันสามรอบก็คือเสร็จนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปต่อไปนะครับ เช็คพันกิโลครับต้องขันฝาสูบด้วยนะครับเพราะว่า ฝาสูบเวลา ปะเก็นฝาสูบเวลาใช้ไป มันก็เจอความร้อนมันก็มีการหดตัวนะครับยุบตัว ต้องอัดที่พันกิโลอีกครั้งหนึ่ง วิธีการอัดที่พันกิโล ก็มีวิธีการอีกแบบหนึ่งนะครับ และติดตามในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ ถ้ามีประโยชน์ก็ช่วยแชร์ช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ